สวัสดีครับอ๋อยังไวเลย
อะไรของมึงเนี่ยไว
ก็เปิดยังไวไง
โอ้แพ็คนี้นี่
ใช่เลยร้านนี้เลยนะเออมีอะไรแถมมาป่ะ
อ่าคงไม่ใช่ค่าไฟแล้วนะ
โอ้คงไม่ใช่แล้วล่ะอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะนี่ครับร้านการ์ตูนหมึกจีนหนูเองนะจ๊ะเดี๋ยวโพสต์ เฟซบุ๊ก ของทางร้านไว้ให้ด้านล่างนะฮะผ่านลิงก์นะจ๊ะ
โอ้มึงกินทีเดียวเลยเหรอเมื่อกี้
ใช่สิสุดยอดปะล่ะ
อุ้ยนี่มือหนึ่งป่ะเนี่ย
ก็กรีซีนนะนะ
เฮ้ยเขาให้มึงกรีดเอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแกะไง
ก็แพ็คมาก็ต้องกรีดดิ
อ๋อนี่ไงกรีซีน
ไม่ใช่
อืม นี่เล่มสามนะสปายเอ็ก
โอ้ไอเอ็กเซนมึงใช้ได้นะเฮ้ยกับวันพืช
พีทเออนี่แน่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 อืมเอาเฮ้ย
อะไร
ก็ยังสวยงามอยู่ไง
อ๋อกูก็รู้ว่ามีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเองอ่ะ
อ๋อมึงอย่าเล่นบ่อยมุกนี้
ได้ได้ได้เอาละอันนี้เปิดก่อนนะฮะชัวเขาให้ชัวเขาให้ เฮ้ โอ้โหแพ็คมาโอเคเลยอ่ะนี่ขนาดแค่สองเล่มนะ
เออใช้ได้ใช้ได้ให้ผ่านให้ผ่านเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใช่ไหม
ใช่แปะลิงก์ไว้ด้านล่างเนี่ยวันพีซสามสิบแปดนะ
อย่าเปิดดูด้านในนะ
เฮ้ยโอ๊ย มึงทำอะไรเนี่ย
อ๋อเผลอไปเตะ
ระวังเดี๋ยวขบนิ้วซ้นนะ
มึงเอาสักอย่างจะเอาเล็บขบหรือนิ้ว
ซ้นก็ทั้งสองกันแหละนี่ดูด้านในก่อนนะฮะโอ้ยโอเคอยู่นะเนี่ยแหลมเลยอ่ะเอ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อรูปช้าง
อ๋อเหรอกูก็นึกว่าใครกินหมากฝรั่งมาแปะ
เอามีแต่มึงอะที่คิด
โอเคโอเคไม่น่าคิดอย่างนั้นเลยอ่ะเออได้อยู่แหละสามสิบแปด
เอาสปายเอ็กอ่านไม่ยัง
ยังเลยซื้อมาดองไว้เหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ก็กินด้านข้างเหมือนเดิมไง
เฮ้ยระวังนะ
อืมเอาหรือยังนี่ ค่อยๆเอาละ
กูว่าใช้มีดเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวยังกระชากได้
โอ้มันมันเหนียวไปนะ
เออยังได้นี่เป็นไงล่ะ
กูว่าใช้มีดเถอะ
อืมเดี๋ยวนี่นี่พยายามแล้วเออ กูว่า มีสติกเกอร์ติดมากูแกะอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
โอ้ บอกแล้วใช้มีดแต่แรก
อืมก็อยากจะลองดูอ่ะ
มึงเห็นไหมนะอะไรนะ
เออเริ่มเห็นแล้วล่ะ ไปเล่มสามนะฮะ
มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องพูดมึงดูสิมึงทำอะไรลงไป <laughs> มึงเอามือมาดิเลยมึงเอามือมาดิเลย
โอ้ยเจ็บ
โทษฐานที่มึงทำให้เป็นรอยเห็นไหมเนี่ย
เออเออเราขอโทษนะเราจะไม่ทำแล้ววันหลังเราเชื่อนายแล้วไม่ต้องมาปลอบใจกันหน้าปก <laughs> เห็นไหมตาหลุนปลอบใจเลยอ่ะ
เออจังหวะมันได้เว้ย
นี่นะเล่มสามนะเฮ้ยมีสติ๊กเกอร์ด้วย
ไม่ใช่ภาพขั้น
อ๋อเหรอโอ้มีตุ๊กตาให้แบบแต่งตัว
โอ้ไม่ใช่แล้วยุคเก้าสิบ
อ่าผู้หญิงแต่งตัวตุ๊กตานะ
เขาเรียกว่าตุ๊กตากระดาษ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละโอเคอยู่นะเนี่ยเออ
ดมให้เขาสักทีหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวนะนี่ด้านข้างโอเคนะเฮ้ยแต่มือสองกรีดซีนนะ
เออดมให้เขาหน่อย
โอเคได้ เอาละพร้อมเออไม่ติดโควิดนะ
ไม่เกี่ยวเอาเลย
โอเคหนึ่งสองสาม อ้า
ว้าว
แค่นี้พอนะ
เออได้ได้โอเคไม่ต้องขัดนะเนี่ย
เอ้ยไม่คัดไม่คัดนี่เข้ากรุเลยโอเคนะครับสองเล่มนี้นะฮะกับคุณเอนะครับ
เฮ้ยมึงอย่าปล่อยว่างนี่
เอากูนึกไม่ออกแล้วไงโอเคโอเคตามนี้แหละเอาละสองเล่มนี้นะครับวันพีซกับ Spy X นะจ๊ะ ปักตะไคร้ให้ด้วยนะ กดติดตามให้ด้วยจ้ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กราบขอบคุณถ้าคุณได้แชร์